สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับในคลิปนี้เป็นกะละมังนะครับเป็นกะละมังมีรอยรั่วนะครับผม อ่ารอยนี้น่าจะเป็นรอยหัวตะปูนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับเป็นรูโบครับทีนี้จะนำตัวนี้ กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโดยการซ่อมแซมนะครับผม เป็นกะละมังยังค่อนข้างดีอยู่นะครับทีนี้จะ มาอุดนะครับผมคือวิธีอุดมันก็มีหลายวิธีทีนี้ผมจะ ใช้ตัวกาวร้อนนะครับผสมกับ ผงซักฟอกนะครับถ้าใครมีฝุ่นไม้ก็ใช้ฝุ่นไม้นะครับความละเอียดนะครับผม จะใช้ตัวผงซักฟอกวัสดุใกล้ตัวภายในครัวเรือนนะครับผมนำมาใช้ นี่แหละครับผมอุดรูกันครับผม นี่ครับ เราก็ดูตำแหน่งของกะละมังครับกะละมังก็คือมีรูมีรอยแตกร้าวนี่แตกร้าวนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่กะละมังใบใหญ่ๆแล้วก็ซ่อมด้วยขี้เลื่อยนะครับแต่ส่วนอันคลิปนี้เป็นซ่อมด้วยผงซักฟอกนะครับเอาสกอตเทปใสนะครับ ปิดรูนะครับผมเพื่อจะหยอดผงซักฟอกอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่ครับปิดรูไว้ด้านหนึ่ง ไม่ให้ผงซักฟอกและคราบกาวซึมออกเนี่ยครับเป็นผงซักฟอกที่เราใช้ซักผ้ากันทั่วไปนะครับผม คือเกลี่ยให้เต็มรูนะครับผม ให้ปูดปูดขึ้นมานิดนึงนะครับผมเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยให้แน่น และหยอดด้วยกาวร้อนเราเนี่ยครับผมกาวร้อนแห้งเร็วครับผมเนี่ยครับ หยอดซึมเป็นเม็ดลงไปเลยนะครับมีแผลยังไงก็หยอดตามนั้นไป เนี่ยครับรอให้แห้งนิดนึงครับผม นี่ เนี่ยครับแล้วก็ ดึงเทปใสออกนะครับผมเทปใสที่เราปิดไว้ ทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว ครับผม เนี่ยรอแห้งหนึ่งครับ แล้วก็หยอดกาวปิดอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราดึงออกครับผมเท่ากับกาวมีกาวสองด้านนะครับผมแล้วก็ หากระดาษทรายหยาบนะครับขัดตกแต่งให้เรียบเฉยๆนะครับผมจริงๆแล้วไม่ต้องขัดก็ได้แต่นี่เราต้องการความเรียบของเขาครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมเนี่ยครับใช้งานได้อีกนานครับดีกว่าทิ้งกันไปนะครับ มีกาวร้อนอยู่ในบ้านก็นำมาใช้กันนะครับคุ้มค่านะครับผม สมัยนี้ก็ เนี่ยครับ ดู อุดแน่นเลยครับผมสมัยนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดกันนะครับผมเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ใส่น้ำเทสเลยครับ ใช้ได้อีกนานนะครับผม ผมทำใช้แล้วก็ใช้ลืมนะครับว่าง่ายๆเราไม่ได้เอากะละมังไปตากแดดอะไรก็ใช้ได้นานครับหลายปี เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ไม่หยุดไม่หยดไม่ซึมก็ใช้กันได้ครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆมีอะไรก็ฝากทิ้งๆกันไว้นะครับผม โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับโอเคครับสวัสดีครับ